สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นิเคอิให้นะคะ นิเคอิเราคิดว่ามันจะมาสิบบนนะคะ ตามนี้แหละค่ะ นะ ตามนี้แหละนะคะ วันนี้จัดไปเลยเนี่ย แปดกับเจ็ดมาอีกนะคะแปดกับเจ็ดมาอีก จับศูนย์ไปใส่เลยแปดเจ็ดศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะแปดกับเจ็ดเพราะฉะนั้นเราขอฟันที่ เจ็ด เจ็ดกับแปด หรือไม่ก็เจ็ดกับศูนย์นะคะ ศูนย์กับแปดเราเอาที่ แปดกับศูนย์แล้วกันนะคะขอให้เราดึงเด่นมาถูกนะคะดึงกันมาค่ะสามตัวนี้นะคะ เราดึงแปดกับศูนย์เราขอฟันที่ มันจะจอดที่ศูนย์แล้วกันนะคะ จอดที่ศูนย์ก็จัดไปเลยนะคะ แปดศูนย์แปดเป็นศูนย์แปดเป็นสาม สามเป็นแปดนะคะ ตัวนี้เลยแล้วก็เจ็ดศูนย์ นี่เด่นๆของเขานะคะฟันศูนย์นะฟันศูนย์เด่นก็ตามนี้เลยแปดสี่ชุดค่ะ กันอีกที่เจ็ดสามค่ะ เจ็ดสามเจ็ดสอง แปดสามแปดสองค่ะ เด่นตามนี้เลยค่ะ กันเหนียวหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งนะคะ กันเหนียวอีกตัวหนึ่งนะคะ กันเหนียวชุดนี้นะคะ กันเหนียวเจาะนะคะกันเหนียวเจาะกันเหนียวเจาะเราให้ตัวนี้แล้วกัน แปด เก้าแปดหก เจ็ดเก้าเจ็ดหกค่ะ นี่เลยกันเหนียวเจาะนะคะ เช้าบ่ายนะคะ ตามนี้เลย แล้วมีตัวหนึ่งอีกห้าเก้าห้าหก ห้าเก้าห้าหก นี่เลยค่ะ หกชุดนะคะ จับชุดไหนก็จัดไปเลยนะคะ หกชุดหรือเอาจะชุดแปดชุดนี้นะคะ เราก็วัดดวงกันไปเลขกันเหนียวอาจจะมาค่ะตัวนี้ นะถ้าศูนย์เรา ไม่มานะคะ ถ้าหนีศูนย์ไม่มาเนี่ยมันจะเป็นชุดนี้แทนนะคะ ถ้าศูนย์ไม่มาถ้าชุดศูนย์มาก็เอาชุดนี้นะคะ นะสายลากก็ลากไปศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ นะลากเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ไปได้เลยนะคะกันลากกันลากก็ชุดนี้ลากแปดเก้าแปดหกนะคะ นะคะแล้วก็ แล้วก็เจ็ดเก้านะคะเจ็ดหกลากได้นะคะตัวนี้นะ ตัวนี้ลากได้เลยนะคะสายลาก แต่ว่าลากดีกว่านะคะ เจาะก็น่าจะมามากมาย นะคะวันนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะเป็นแนวทาง แนวทางของนิเคอิเช้าเช้าวันที่เจ็ดนะคะ นะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามกันนะคะที่ติดตามกันชมจบคลิปนะคะขอขอบคุณนะคะนะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบาย ก็พอชัดอยู่นะคะ กล้องนี่อันเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ เดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัดนี่ชัดแล้ว นี่เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แคปหน้าจอเอานะคะ